ดังๆเลยลูกชื่ออะไร
สาธุค่ะ ชื่อเนตรณัฐฐาพ่วงพิพัฒน์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรบ้าง
ปัญหาชีวิต คือการงานการเงินค่ะ
การงานการเงินติดขัดอย่างอื่นมีไหม
ค่ะ สมองตื้อค่ะ คิดอะไรไม่ออกค่ะหลวงพ่อ
สมองตื้อเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ค่ะ
สมองตื้อไปแล้วสุขภาพเรื่องสมองไม่โปร่งใสไม่ราบรื่น
อ่า ค่ะ แล้วก็ปวดหัวมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ปวดทุกวันค่ะ
ปวดหัวตั้งแต่เด็ก
ปวดทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วค่ะ ตอนนี้
ปวดไปทั้งตัวปวดไปทั้งขาหรือไง
ตั้งแต่หัวลงมา
ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าเลย
ใช่ค่ะ มันจะปวดแบบเดินลำบาก
ปวดตลอดเวลาตั้งแต่เกิด
ไม่ค่ะ เป็นไมเกรนแต่12แต่ว่า
อายุ12
ใช่ แต่ว่าช่วงหลังที่
ทีหน่อย
มีอายุมากแล้วเนี่ยค่ะ มันจะปวดบ่อย แล้วก็ระยะหลังๆนี่คือปวดทุกวัน ตื่นเช้ามาปวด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 ทุกวัน
ปวดหัวนี่ปวดให้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
ปวดจนถึงเช้าถึงเย็นถึงค่ำถึงนอนเลยเปล่า
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ คือตื่นมาแล้วปวดหัว แต่ว่าบางทีก็กินยาบ้าง บางที
หายาแก้ไขไปตามเรื่อง
บ่ายๆก็หายบ้าง ใช่ค่ะ
โอเคเคยมาบวชหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เคยพอรู้สาเหตุไหม
หลวงพ่อขอเข้ามานะครับเคสเมื่อกี้นี่เวลากรวดน้ำต้องบอกว่าไงบ้างครับ
ท่านเทวดาปากไม่ดีกรวดน้ำจะว่ายังไงดี
ข้าเอ่ยขอโหสิกรรม ที่ข้าลั่นวาจาสาปแช่งใครหนา ที่ข้าเอ่ยพูดเพ้อเจ้อไปนั่นแหละครับหรือบนด่าว่าใครนั่นแหละอันไม่สมควรแหละท่านเอ๋ยขออโหสิกรรมเลยด้วยนั่นแหละนะเอาบุญภาวนาที่ข้าทำนี้ค่ะ90 วันหนาแหละท่านแล
ทุกคนที่ข้าพเจ้าเคยสาปเคยแช่งเคยหลอกลวงสาบานเคยตำหนิตีเตียนไม่ว่าจะเป็นพระอริยะจนกระทั่งถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายข้าพเจ้าขอขมากรรมขออุทิศผลบุญให้ตามนี้
ไปเขียน YouTube ก่อนนะ
อ้าว รู้ตัวเลยว่าไปทำเรื่องแท้งมา
มีค่ะ
หนึ่งคน
ค่ะ
กุมาร
กุมารมี3ค่ะ
อีกสาม ท่านเทวดา เหตุที่สุขภาพไม่ดีการงานการเงินติดขัดปวดหัวปวดขาปวดตัว เกี่ยวกับเด็กและกุมารหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเราเคยเอ่ยขานกันนั่นแหละนะหากใครมีเด็กนั่นแหละค่ะชีวิตหนาลำบากกันแน่นอนอันทำมาหากินท่านเอ๋ยไม่ขึ้นเลยนั่นแหละนะมีแต่ทุกข์ใจกันนั่นแหละค่ะเงินทองหนาขาดแคลนนั่นแหละอันครอบครัวก็ยากไร้ยากเข็ญทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เว้นหนาหากินก็ไม่ขึ้นนั่นแหละค่ะ ใครหนาสบตาดาบจะพบหน้าเอ๋ย
อ้าว แปลว่าทุกเรื่องที่เป็นอุปสรรคปัญหาเกิดจากเด็กและกุมาร จะให้เด็กอยู่ให้กุมารอยู่หรือจะให้ไปเกิดเลย
ขอให้เขาได้ไปเกิดได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีค่ะ
ขอให้ได้ไปเกิดเลยจะต้องทำอย่างไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
บวชให้กันได้ไหมเล่าหนา
ได้ค่ะ
บวชได้
เด็กหนึ่งคนนั่นแหละครับ15 วันหนาได้ไหมเล่าแล
ได้ค่ะ
ได้
กุมารอีก3ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อีก 30 วันนั่นแหละเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ได้พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยยอมจะจ่ายให้เลย45วัน
ขอข้าวมาแล้วค่ะ
เด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะแต่ตั้งชื่อว่าน้องฟ้าไม่ทราบว่าจะใช้ชื่อนี้หรือเปล่า
ไม่ชัดเจนตอนนั้น
ไม่ชัดเจน
ค่ะหลวงตา
เธอเป็นหญิง
ไม่เลี้ยงค่ะ
และกุมารทั้งหมด
แล้วก็ยาค่ะ
1หญิง3ชาย
ใช่ค่ะ
โอเคทำทุกอย่าง
ตามมา
<laughs> โอเค เอาเป็นว่าแยกย้ายกันได้แล้วเขาจะให้ไปเกิดแล้วจะกินอะไรบ้าง
แล้วก็ไปค่ะก็ไปได้ค่ะหลวงตา
ตั้งใจปฏิบัตินะ
ตั้งใจค่ะ
อ๋อเขาจะได้ไป โอเค สมความปรารถนาแล้ว
ค่ะ
หญิงชื่ออะไร
หนูชื่อนงรักค่ะ
นงรัก
ค่ะ
ที่เหลือ3คน
1 2 3ค่ะ
1กุมาร1กุมาร2กุมาร3
ค่ะ
กินอะไรทั้งหมด
ทั้งหมดรวมกันหมดเลยนะคะหลวงตา
ได้
กินหมดทุกอย่างได้ไหมคะ
เอามาสัก4อย่างพอ
ค่ะที่แม่อยากให้ลูกกินอะไรก็กินได้หมดอะค่ะ
อ้าวเธอให้ลูกเธอกินอะไรอยู่ตอน นู้นตอนนี้เธอก็จัดเตรียมให้เขาไป
ค่ะ
ให้ได้มากหน่อยก็ดีใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาค่ะหลวงตา
เอาละ
หนูอยากเป็นนางพยาบาลค่ะ
นางพยาบาล หนึ่ง
เป็นความใฝ่ฝันที่ใฝ่ฝันแล้วก็ฝันสลายค่ะ
ผลสลายตายก่อน
ได้ก่อน
โอเคแล้วสามบุรุษ
ทำบุรุษนะคะหลวงตาเอาชุดเด็กผู้ชายก็ได้ค่ะ
ชุดเด็กผู้ชาย
ค่ะ นี่ถ้าหนูได้เป็นพยาบาลหนูผ่าตัดหัวให้แล้ว
ฮะ อย่าเลยดีแล้วที่ตายก่อน
มันจะหายนะหลวงตา
เธอเป็นพยาบาลเธอจะไป พยาบาลเธอจะไปผ่าได้ไงเธอต้องเป็นหมอ
หนูดูหมอผ่าไงหนูก็ผ่าแม่เองเลยไม่ต้องเสียค่าหมอ
พอเห็นอยู่ประจำ
ค่ะ
อย่างนี้เขาไปเกิดก่อนละกัน เด็กผู้ชายก็เอาชุดผู้ชาย3ชุด อาหารการกินตามที่แม่สั่ง
เอาฟุตบอล2 ลูกด้วยค่ะ
ฮะ
เอาฟุตบอลให้ลูก
ลูกบอลสองลูก
เพิ่มฟุตบอลด้วย2 ลูก
ค่ะ แต่หนูต้องมีเครื่องพยาบาลด้วยนะคะหลวงตา
ชุดพยาบาลเด็กเล่น1ชุด
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ว่าไป
ไปขอผม4 โลกบ4 ตัวค่ะ ปลาหมอ10 ตัวค่ะ
หมอ10ขม4อ้าว สังฆทาน
สังฆทานเอาแค่3ชุดก็พอค่ะหลวงตา
3ชุด
ค่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหวพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยเตรียมตัว
ค่ะ
นางพยาบาล
ค่ะ
ไปได้
ค่ะ อาจารย์ถามแม่หน่อยจะให้หนูรักษาให้ไหม
เอาเปล่า
รักษาสิลูก
หัวที่บางที่กำลังเขาเรียกว่า
กำลังปวดอ่ะ
กำลังปวดกำลังเจ็บ
บวชอยู่เนี่ย
รักษา
เขาจะได้ซ้อมไปเลย
ไม่เดี๋ยวชื่อพยาบาลหมดจะไปซ้อมคนป่วยได้ไงหลวงตา
ไม่เอาไปหมอดีกว่าเขาไปหาหมอไม่ไปหาพยาบาลหรอก พยาบาลมัน
ต้องเชื่อฝีมือลูกสิหลวงตาเชื่อลูกก็ดีกว่าคนอื่นนี่นะ
ไม่เอาเสี่ยง นี่ไงผลงานก็ออกมาแล้วไงปวดทุกวันทั้งคืน
ถ้าหลวงตาไม่ยอมให้หนูรักษาลองรักษาดู
ก็นี่ผลของการรักษาไง ยังเดี้ยงขนาดนี้เลย
หนูยังไม่ได้รู้มากแต่หนูก็รู้มากแล้วหนูก็ทำให้หายได้
หายอะไรก็ปวดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย ปวดทุกเช้า ตื่นมาก็ปวดเลย ไปเกิดแล้วไปเรียนก่อนแล้วค่อยมารักษาตามนี้ไปได้
ค่ะ
บ๊ายบาย
ตกลงเปลี่ยนใจได้นะคะ
บวชเมื่อไหร่
ยังไม่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนใจนะ
ยืนยัน
พูดได้เลยค่ะ
รักษา
ไปก่อน
นะ
บ๊ายบายท่านเทวดาเขาจะถามถึงอะไรถึงแม่อีกเหรอ
แม่ค่ะ
ไปได้แล้ว
นะไปแล้วเหรอคะไปหลวงตาไปก็ไปค่ะสนใจ
บ๊ายบายไม่สนใจแล้ว
อยากรักษามันคันมืออ่ะ
ก็ผลทางการรักษาก็เดี้ยงอยู่งี้แล้วไง
เหรอ
เดี๋ยวจะเดี้ยงหนักกว่านี้อีก
นะคะ
พอแล้วไปได้
ใช่หลวงตาไปก็ไปค่ะ
ไปรักษากุมาร
บ๊ายบาย
ผ่าตัดมันจะไม่เหลือแล้วค่ะ หนูชำแหละจนหมดแล้วอ่ะ
พอแล้วเขาไม่ไหวแล้วเขาซึมทื่อไปหมดแล้วสมองเสมองไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมในเวลานี้
เขาบอก หลวงพ่อครับเขาบอกว่าเขาอยู่กับกุมารชำแหละกุมารจนไม่เหลือแล้ว
ไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนมาเที่ยวไป ทดสอบเองไม่ได้ เนี่ยเขาเบลอไปหมดแล้ว ตามนี้บ๊ายบาย
หลวงตานะหลวงตานะคะ
โชคดี
ถ้าเปลี่ยนใจก็บอกได้นะคะ
ไม่เปลี่ยนนะเขาทำใจได้ไปได้เลย ท่านเทวดา ถามถึงแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่ชื่ออะไรดังๆ
แม่ชื่อนางดวงจันทร์วงรักค่ะ
ดวงจันทร์วงรัก ตายไปกี่ปีแล้ว
25 ปีค่ะ
ตายไป25 ปีแล้วตอนนี้ดวงจันทร์วงรักอยู่ดีอยู่ร้ายอยู่สุขอยู่ทุกข์อย่างไรบ้าง
ชื่อดวงจันทร์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
63 ปี
63 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
25
25 ปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
โรคอะไร
มะเร็งติดตับค่ะ
มะเร็งกินตับ
มะเร็งกินตับใช่ไหมท่าน
มะเร็งติดตับ
ใช่แล้ว
ทำอาชีพอะไรหนอ
ข้าราชการชลประทานค่ะ
ข้าราชการชนละประทาน
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำเยอะมากค่ะ
ชอบทำบุญ
ชื่อดวงจันทร์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เห็นกันนั่นแหละเนาะนางไปเกิดแล้วสิพอนี่แหละเนาะเห็นเป็นเช่นนั้นเอ่ย
ถ้าไปเกิดแล้วลูกจะตอบแทน
แต่ตอนนี้นางไปเกิดท่านเอ๋ยมีกรรมตามเลยนั่นแหละนะกรรมที่เคยทำไว้นั่นแหละค่ะตอนนี้หนาข้าเห็นเครื่องในนางนั่นแหละตับไม่ค่อยดีท่านเอ๋ยป่วยอยู่เลยนั่นแหละนะแต่รักษาอาการอยู่แหละค่ะมันเทาหนาอยู่ด้วยนั่นแหละ
มีปัญหาสุขภาพด้านปาก
ตับ
ตับเหรอ
เหมือนที่ตอนตายไปก็เรื่องตับใช่ไหมเป็นมะเร็ง
ใช่แล้วนั่นแหละนะเพราะนางเคยฆ่าสัตว์ไว้นั่นแหละค่ะกรรมนั่นหนาส่งผลนั่นเอ๋ยเพราะมีบุญใช่ไหมท่านทำบุญกันนั่นแหละนะจึงได้ไปเกิดนั่นแหละค่ะแต่กรรมนั้นหนายังตามไปอีกเอ๋ย
แล้วยังตามยังไม่หมด
ไปเกิดเป็นคนแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องตับอยู่
ครับ
ใช่แล้วแหละท่านหนาตอนนี้หลับตาไปค่ะก็เห็นแต่เครื่องในของนางหนานั่นแหละเอ๋ย
ลูกจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อให้แม่พ้นจากเวรกรรมนี้
ลูกตั้งใจไหมเล่า
ตั้งใจเจ้าค่ะ
จะทำให้แม่เจ้าใช่ไหมนะ
ตั้งใจ
ใช่ค่ะ
ให้หายจากอาการใช่ไหมเล่าครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกนั่นนะควรบำเพ็ญเพียรให้60 วันเอ่ย
ค่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมค่ะ
พร้อมต่อไปเลย
ถ้าอย่างนี้ท่านเอ๋ยให้นางเลยนั่นแหละนะบำเพ็ญเพียร60 วันนั่นแหละค่ะให้กับดวงวิญญาณดวงจันทร์นั่นแหละเอ๋ยนำชุดขาว2 ชุดนะท่านนะผ้าไตร1 ชุดนั่นแหละค่ะพร้อมกับหยดยาด้วยนั่นแหละ
ยาทั้งหลายซื้อมาถวายกันตามนี้
ของปล่อยสัตว์ท่านเอ๋ยให้มากเลยหน่อยนะนะมากกว่า50 ตัวนั่นแหละค่ะผู้ส่งบุญหนาให้ดวงจันทร์นั่นเอ๋ย
โอเคมากกว่า50ตัว สังฆทาน
สังฆทานก็เป็นหยดยาแหละท่านเอ๋ยทำมาได้เลยนั่นแหละนะทุกอย่างก็ได้นั่นแหละค่ะจะได้ส่งบุญหนาให้เขาได้นั่นแหละ
สังฆทานยา
เรียบร้อยตามนี้60วัน
งั้นก็เป็น60วันของแม่แล้วก็อีก
ของเด็กก่อนไงหรือ
กี่วันของลูก
45 เด็ก
รวมไปเลยได้ไหมท่านเทวดา
ได้แล้วท่านเอ๋ยถ้าจะรวมเลยก็ได้นั่นแหละนะ รวมนี้แก่ตัวเขาเองนั่นแหละครับ
ขาวผ้าไตร
45บวก60ก็เป็น105วัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ๋อ
ปราสาท
ตามนี้
50ตัว
ไปได้
ให้เขาเอ่ยนะท่านนะขอคนนี้ให้ถึงแม่ด้วยนั่นแหละค่ะที่เกิดเป็นมนุษย์หนาแล้วนั่นเอ๋ยยังเจ็บป่วยอยู่นั่นแหละบัดนี้ลูกแท้นั่นแหละนะจะเอาบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของแม่ด้วยนั่นแหละค่ะจงอย่าเบียดเบียนนะโอโหสิกรรมกัน
ก็สังฆทานยา
ให้เจ้ากรรมนายเวรของแม่
ให้เจ้ากรรมนายเวรของแม่บอกด้วย
ใช่ อธิษฐานแล้วเดี๋ยวแม่ที่ไปเกิดแล้วเขาจะหายป่วยตาม
จ้ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีสินหายได้เลยนั่นแหละนะหากลูกทำได้อย่างนี้นั่นแหละครับ
นี้
สาธุ
สาธุ เรียบร้อย